สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้อัน พอกันกำลังกลับจากไปเมืองอันอีหยังก็วอลเลย์บอลอยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันจะมาใส่ถ่ายวิดีโอนำน้อยๆเนาะพอดีไปเมืองแป๊บเดียว ประมาณบ่ถึงชั่วโมงดอก อันสามีอ่ะนั่งอยากกลับเนี่ย ขอนแก่น อันนั้นขอนแก่นกับเกษตรศาสตร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะวอลเลย์บอลเนาะค่ะ อันตอนที่เข้ามานั่นก็ยัง2-0อยู่เนาะค่ะ ขอนแก่น2-0เซตไปนี่ เซตที่สามกำลังมั่นกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องสูสีแห้งเนาะค่ะพี่น้อง แต่สามีฉันนะยังนั่งอยากมากก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออ Why you go you want to come?
Me?
เออ
Sport?
<laughs>
You know, I'm a sportive guy.
อัน เออค่ะพี่น้องเรากำลังจะเดินทางกลับกันเนาะค่ะพี่น้อง อันจะว่าให้ฟังเนาะค่ะมีเรื่องตลกเมื่อคืนเนาะ Last night your wife dreaming เนาะ
Mm.
เมื่อคืนเนี่ยอันฝันเนาะค่ะพี่น้องฝันว่า ไอ้ พญานิกน่ะ นั่งเสียน่ะเนาะ นั่งไปจูบไปหอมกับผู้หญิงทางไหนกับโมโหเนาะค่ะพี่น้องผู้สาวทางไหนกับโมโหเนาะในความฝันอันกันเลยได้อันกันเลยเอามัดใส่ไปสองอันนั้น สองไอ้สองเทือเนาะค่ะยางแห้งล่ะ Darling, where the I hit you last night?
In the back.
อ๋อ
Mm.
อันเพิ่นว่าอันซกเพิ่นในหลังเพิ่นว่าสองเทือ
ใช่
<laughs> ใช่ two time <laughs> poor husband <laughs> เป็นตาสงสารเด้เนาะพ่อใหญ่นิกว่าอัน
Mm.
บัดทีนี้อันในความฝันน่ะแม่นบ่อันซกเพิ่นไปสองเทื่อเนาะเพราะว่าอันนั้นอัน เครียดอะเนาะค่ะอันโมโหแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นางก็เลย <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมา อันน่ะตื่นอันรู้สึกโตตอนที่เฮาซกเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะอย่างแฮงเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเนาะเพราะว่าเฮารู้สึกว่าสามีน่ะหักหลังเฮาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะในความฝันบัดทีนี้ตื่นเช้าขึ้นมานางก็เลยบอกว่า Darling เมื่อคืนน่ะเธอตีฉันเฮ็ดหยังว่าซั่น <laughs> Why you hit me last night, my husband said.
Mm. Yeah, very strong.
<laughs> Very strong.
Yeah, boom!
<laughs> อันน่ะ
Mm.
อันนั้นหูอีกเทื่อก็คือว่าตอนที่เฮาน่ะ อันตีเพิ่นเรียบร้อยหมายถึงว่าซกเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะบัดนี้ อันก็ทำท่าบ่ฮู้เรื่องเนาะเพราะอันตื่นแล้วเนาะบัดนี้ในความฝันน่ะ คือแบบว่าเฮาซกเรียบร้อยจังค่อยเฮาฮู้ว่า จังค่อยเฮาตื่นจังค่อยเฮาฮู้เรื่องบัดนี้นะ อันก็ทำท่านอนต่อนะตื่นเช้าขึ้นเพิ่นก็เลยว่า เป็นหยังเธอคือตีฉันเมื่อคืนตั้งสองเทื่อซกฉันบักแฮงหนึ่งในหลังฉันว่าซั่น อุ้ยบ่อ่านกันเลยว่าจั่งซี้ฉันน่ะฝันเด้อ darling ฉันบ่ได้ตั้งใจเด้อขอโทษหลายๆจ้ะ <laughs> Darling, I just dreaming. I'm so sorry, darling.
Mm, okay.
I'm just dreaming. I'm so sorry, huh?
Mm.
<laughs>
Tonight you have to cook good.
For the last night.
Mm.
<laughs> โอ้ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะพี่น้องก็คือว่า ก็คือเฮาฝันเนาะเฮาก็เลยอันนั้นซกนางไปตั้งสองเทื่ออันพ่อเพิ่นเว้านะเฮาก็สงสารอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออเฮาก็มันก็เกิดไปแล้วเนาะค่ะนี่แหละในความฝัน <laughs> เฮาก็ยังอันนั้นสามีอยู่เนาะหวงหึงสามีอยู่เนาะค่ะ It's meaning I love you, darling.
Very much.
<laughs>
Until the death.
แต่ก็แสดงว่าฉันก็ฮักเธอได้เด้อฉันหึงอยู่จังซั่นเด้อ darling, because I love you ฮะ
Mm.
<laughs> เออเออค่ะนั่นแหละก็มีแค่นี้ล่ะจะมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องบ่มีหยังดอกเนาะค่ะก็คือว่ามันเป็นในความฝันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออเฮาก็ตีซกผัวไปสองเทื่อซกสามีไปสองเทื่อเนาะค่ะ
Oui.
<laughs> พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อเดินทางไปเมือกันค่ะบ๊ายบาย <laughs>